เอาละครับก็สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม ก็มาพบกับผมนะช่อง YouTube นะคิงผักกางมุ้งนะ แล้วก็สวัสดีไปยังเฟซบุ๊กนะเฟซบุ๊กดูได้รู้จักยาวพี่น้องไปคิงผักกางมุ้งครับ ไปเก็บนี้ก็มารับชมครับ พามารับชมพี่น้อง ตีมานบรรลยนต์ครับ หรือว่าตีมานทรมานรถนะครับ นี่ครับ เปิดแปลงใหม่ครับวันนี้ เปิดแปลงใหม่พี่น้องสิบแปดไร่นะครับ ลงกันรองจุดพี่น้องคนละฝั่งกันนะครับ กับอาจารย์กลิ้งพี่น้อง อาจารย์กลิ้งอยู่วังโน้นครับโน้นครับ ลมอยู่ด้านหลังปาจากเลยพี่น้อง อาจารย์กลิ้งครับอาจารย์กลิ้ง ส่วนกันนี้ก็ตีมาน ปามปารากวดครับ ตอนนี้ก็เร่งล้มพี่น้องลงวันแรกนะครับ ลงวันแรกกับ XCMG ครับ XE ห้า ดี เปิดเพลงกันครับตอนนี้ก็ ทำรอบกับ ไม้ เล็กๆพี่น้อง ไม้ยาง อ่อนนะพี่น้อง เมื่อวานนี้พาไปทำงานมากิกไปกินหมูพี่น้อง เมื่อวานพาไปกินหมูมาครับ วันนี้ก็มาเปิดเพลง เดี๋ยว ดูกันนี้ก่อนนะพี่น้อง จบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe นะกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวจะพาไปรับชมครับ พาไปชมอาจารย์กลิ้งนะพี่น้อง อาจารย์กลิ้งอยู่โน่นครับด้านบนพี่น้อง <laughs> ต่อถนนพี่น้อง ต่อเกาครับไปต่อเกา ตีมานี้ล้มลากพี่น้อง ก็ ช่วงแรกๆนี่จะเข้าตับกับรถแมคโครก่อนนะ หลังๆก็จะล้มเข้าตับนะพี่น้อง นี่ครับ นี่กระดานไม้ไม่ใหญ่เท่าไรพี่น้องดูครับ แต่ไม้ใหญ่นี่ทรมานรถสุดๆกับตีมานี้ ด้านหลังก็ เล็กพริกขี้หนูก็ไปลุ่มนะพี่น้อง แล้วก็ ใช้คูโบต้าครับ เอ็ม เจ็ดสิบ ที่รุนพี่น้องลากออกมาครับ น่าจะลมแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปดูอาจารย์กลิ้งครับอาจารย์กลิ้งล้มอยู่ไกลๆพี่น้อง อาจารย์กลิ้งครับอาจารย์กลิ้ง อาจารย์กลิ้งนะครับ กับตีมานวารีรัตน์พี่น้อง XCMG นะตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ของคูโบต้านะพี่น้อง คูโบต้าครับที่รูปไดเรกกิเตชั่นนะสี่สิบเจ็ดแรงม้านะครับ ที่สองพันรอบต่อนาที ส่วนปั๊มไฮดรอลิกก็เป็น เรดด็อกกับเรดด็อก จากเยอรมัน ช่วงล่างก็ล้อเรือลูกนะครับแกเรียหนึ่ง ไปแตกก็ตามติปรินครับ น้ำหนักก็ห้าตันเจ็ดพี่น้องตัวนี้ ถ้าใจพุ่งกีนี่ศูนย์จุดสองหนึ่งนะครับห้าพัน ส่วนกันนี้ก็ใส่หัวกีบครับ ของอาเอกรินการจ้างนะครับ โอ้ เอาไป